รีวิว iPhone 13 Pro ในปี สองพันยี่สิบสี่ ยังน่าใช้อยู่ไหมครับ ต้องเข้าใจนะครับว่ามือผมมันค่อนข้างใหญ่กว่าชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้นมันทำให้มือถือดูเล็กนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องมันไม่ได้เล็กเลยนะครับอ่ะตัวนี้คือ iPhone 13 Pro นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูรายละเอียดตัวเครื่องนะครับ ฝาหลังสวย เห็นอย่างนี้มันติดฟิล์มด้านไว้นะครับ โลโก้ Apple โรยมองไม่เห็นนะทุกคน ลองทะแยงมุมมองนะครับ อ่ะ ขอบสวยนะครับ ขอบของตัวเนี้ยมันจะเป็นสีแบบสีสะท้อนแสงทุกคนนะครับ ถ้าเป็นพวกสิบ สิบห้าเนี่ยมันจะเป็นขอบซาตินนะ ขอบแบบสีด้าน อันนี้ขอบแบบเรืองแสงนะครับ ไม่มีรอยเคสกัดรอยลอกเลย เจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างที่จะดีนะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ ดูอีกนิดนึง ดูนิดนึง ฟึบฟึบกล้องวิบวับวิบวับนะ อ้าว กูจะบ้านะ ติดอะไรเล่น อ่ะ นะครับ รูชาร์จยังเป็นของ Lightning อยู่นะครับ นะ ก็ถ้าใครจะเอาไปใช้นะครับ ผมกราบขอให้ใช้สายที่มียี่ห้อนะครับ สายแท้ได้ยิ่งดี สายที่มียี่ห้อราคาสักสองร้อยถึงสามร้อยนะครับ ไอสายตาม TikTok ยี่สิบ สามสิบอย่าไปใช้นะครับ ผมเจอทำมาเสียแล้วมันหงุดหงิดเหลือเกินนะครับ อ่ะ ตัวเครื่องนะครับ หน้าจอ refresh rate อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ทุกอย่างแท้หมดเดิมหมดนะ อ่า เดิมๆหมดนะครับ ตัวนี้ แหม เปิดราคานะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มีตัวเครื่องติดฟิล์มหน้าหลังแล้วเรียบร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ อ่า ตัวนี้ผมบอกอย่างผมบอกอย่างนี้นะครับว่า อ่า โอ้ มันเป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ศูนย์ไทยโมเดลไทย จอมี two-tone นะครับ แล้วก็พอมันเป็น refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มองผ่านคลิปอาจจะไม่ลื่นนะ เพราะว่าคลิปมันล็อกที่ สามสิบ แต่การใช้งานจริงแล้วมัน มัน smooth นะครับ มัน smooth ถามว่าผมใช้ หกสิบ แล้วผมหงุดหงิดไหม ผมเป็นคนที่ใช้จอ iPhone หกสิบ ไม่หงุดหงิดนะ แต่พอมาเห็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปุ๊บ มันเห็นถึงความต่างนะครับ เออ มาเห็นถึงความต่าง ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ซิมได้ทุกเครือข่ายนะครับ ไม่มีการติดล็อกซิมใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถกดรีเซ็ต กดล็อกอ่ะ ไม่ใช่ กดรีเซ็ต กดล้างเครื่องนะครับ ได้เต็มร้อยเลยนะ เออ นะ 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 เออ สแกนหน้าปกตินะครับ ตัวเครื่องไม่มีรอยนะครับ ถ้าใครซื้อไปใช้งานทั่วไป โอเค ตอบโจทย์หมดนะครับ ข้อดีก็นะครับ iPhone นะ ขายได้ง่ายนะครับ จะไปขายร้านไหนเขาก็รับซื้อนะ อันนี้ประสบการณ์จากคนค้าคนขายนะครับ กล้องก็สวยนะครับ สิบสาม Pro โอ้โห เก็บรายละเอียดดี ด้วยความที่จอมันสวยด้วยแหละนะครับ เออ เห็นไหม อันนี้คือผมเอามาถ่ายจอผมอีกทีนึงนะ เออ เป็นไง เป็นไง เฟี้ยวๆนะครับ อ่า ใครได้รูปผมไปก็ลบด้วยนะ อือหือ ทำหน้าธรรมดานะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ เออ พี่โอ้ยทำไมกล้องเหี้ยจังฮะ กล้องไม่เหี้ย คนเหี้ย <laughs> ไปเรื่อยนะ เออ นะ ตัวเครื่องนะครับไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ถามว่ารอยตามการใช้งานอาจจะมีบ้างแต่ผมไม่เห็นนะครับ แต่ผมไม่เห็นนะ ตัวนี้ beta แบตอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตทนอยู่นะ แบตเก็บประจุเพราะว่าตั้งแต่ได้เครื่องมาเนี่ยหลายวันมากๆแล้วนะครับ แล้วผมชาร์จแบตไว้นะครับ เปิดเครื่องมาแบตก็ยัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ ก็คือว่าแบตยังเก็บประจุอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อเครื่องมาชาร์จแบตแล้วทิ้งไว้แล้วแบตหมด แสดงว่ามันมันไม่ปกตินะครับ อันนี้เครื่องปกติดีนะครับ ก็อยู่ในมือผมนะ ดูคลิปนี้ไว้นะครับ หลังๆมาอาจจะไม่ว่างรีวิว แต่วันนี้ผมทำรีวิวให้เต็มที่เลยนะครับ 13 Pro นะ ซื้อกันครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อ Facebook นะครับ สรวิชญ์ กิจสมบูรณ์ ถ้าดูที่ YouTube นะครับ ลิงก์เฟซกับชื่อผมเนี่ย จะอยู่ใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าดูผ่าน TikTok นะครับ ฮัลโหล ดูผ่าน TikTok ชื่อเฟซกับลิงก์นะครับ จะอยู่ที่หน้าช่องนะครับ อ่ะ ราคานี้ถ้าใครสนใจพร้อมปิดนะครับ ทักมานะ ผมอาจจะจับไม่ถนัดเท่าไหร่นะ เพราะว่านี่แหละมันอยู่ตามกล้องนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ใครซื้อไปแล้วรู้สึกว่าโอ้ยมันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ อันนี้เรื่องปกติ iPhone พวกตัว Pro ตัว Pro Max มันจะหนักกว่ารุ่นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นตัว Pro Max ยิ่งยิ่งหนักเลยนะครับ น้ำหนักที่รู้สึกว่าเบาหน่อยที่เป็น Pro Max ก็จะเป็น สิบห้า นะครับ เพราะว่าเป็นไทเทเนียมเนาะ ถ้าใครไม่มาอยากลองเล่นสามกล้องตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ <coughs> อ่ะโอเค สนใจติดต่อมานะครับ รีวิวก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เพราะว่าส่วนมากคนใช้ iPhone ทั่วไปเขาก็จะรู้ step การใช้งานอยู่แล้วนะ ถ้าฝั่ง Android ถ้าถ้าอยากให้เทียบอ่าอาจจะประมาณ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง Plus หรือว่า Gen สอง นะครับอ่ามันเทียบกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าให้คาดคะเนก็ประมาณนั้น แต่ผมกล้าพูดว่าชิปของ Apple นะครับ บวกกับระบบ iOS บวกกับเกมที่ผู้พัฒนาเขาพัฒนาเพื่อ iOS นะ ต้องพูดแบบนี้เพื่อ iOS เพื่อชิป Apple Series ชิป A Series มานะครับ การเล่นเกมกราฟิกภาพสวย smooth นะครับ ผมกล้าพูดเลย อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนสายเล่นเกมเนี่ย แล้วคุณเน้นสเปค แต่คุณไม่ได้เลือกค่ายนะ การปรับ setting ถ้าเป็น Android นะครับ สเปคใกล้ๆกันนะ สเปคใกล้ๆกันระหว่าง Dimensity กับ Snapdragon นะครับ การ setting ของ Snapdragon จะดีกว่านะครับ บางที Dimensity สเปคแรงๆ โหลดเกมมาปรับสุดไม่ได้ เพราะว่าการตั้งค่าไม่รองรับนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของ พูดง่ายๆ เหมือนเป็นเรื่องของ driver นะครับ มันเป็นเรื่องของตัวเกมที่เขาพัฒนาเพื่ออะไรก่อนนะครับ อันนี้ผมบอกเป็นความรู้เลย เวลามีแอปอะไรเปิดตัวมา iPhone จะได้ใช้ก่อนซะส่วนใหญ่ส่วนมากนะครับ แล้วก็การ setting ของ iPhone สังเกตนะครับ พวก สิบเอ็ด ตีสิบเอ็ด ขึ้นไปหรือว่ารุ่นใหม่ๆนะครับ หรือว่าเอาไม่ใช่รุ่นใหม่เรียกว่ารุ่นปัจจุบันนะครับ iPhone จะสามารถปรับเกมทุกอย่างได้สูงสุด ในขณะเดียวกันนะครับ Android ขนาดบางตัวซื้อมาแพงก็ยังปรับสุดไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องของ ตัว ซี พี ยู นะครับ เรื่องของผู้พัฒนาที่เขาไม่ได้พัฒนาเผื่อตรงนั้น อันนี้คือข้อดีที่ผมยังใช้ iPhone อยู่นะครับ ก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ เพราะผมเป็นคนขาย ผมก็คงจะพูดแต่ข้อดีอะนะ เออคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยงบนี้ไปเล่น Android ดีกว่าดีกว่า ก็ได้ก็ไม่ผิดถ้าคุณชอบ Android นะครับ แต่ผมจะบอกว่าเป็นยู iPhone มันก็มีข้อดีนะ แต่ว่าข้อเสียก็มีมีนะครับอ่าอะไหล่แพงนะ แต่แต่แต่ผมกล้าพูดเลยว่าอะไหล่หาง่ายกว่า Samsung เออแต่ว่าธรรมดาธรรมดานะครับ มือถือมันแพงอะไหล่มันก็ต้องแพง แบตน้อยกว่าใช่นะครับ เปลี่ยนแบตแพงใช่ครับอ่าแต่โดยรวมนะครับมันมีหลาย ๆ อย่าง support รวมถึงร้านที่ซ่อมนะครับ ร้านที่ซ่อม iPhone ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่าอะไหล่ iPhone หาง่ายนะอ่ะโอเค ถ้าใครซื้อไปนะครับก็มีรับประกันหลังการขายให้นะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับ ก็ดูไว้ด้วยความที่เป็นของมือสองนะครับ ผมก็จะรีวิวเรื่องของสภาพการใช้งานแล้วก็เรื่องของราคามากกว่าแล้วกันนะ โอเคเจอกัน